ยายหนูพาพี่พาน้องมากินก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟนะคะ มื้อนี้กินเย็นตาโฟหมูค่ะ เส้นเล็กเย็นตาโฟแซ่บๆ นำกันค่ะ อาหารเช้าง่ายๆ ค่ะ กินถ้วยใหญ่ๆ คำใหญ่ๆ นี่แหละค่ะนะคะ มามาจ้ะทุกคน มากินก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟกับยายหนูจ้า มีถ้วยเดียวค่ะ แต่ว่าแซ่บนัวคือเก่าค่ะ พาพี่พาน้องมากินก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟนะคะ ยายกะบ่มีหยังกินหลายค่ะ ง่ายๆ ก๋วยเตี๋ยวถ้วยเดียวก็อยู่ได้ละค่ะ พาพี่พาน้องมากินก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กเย็นตาโฟแซ่บๆ นัวๆ ค่ะ มามาจ้าทุกคน มากินกับยายจ้า นี่แหละค่ะ ชีวิต <laughs> การทำงาน กินง่าย หลังจากเฮาเฮ็ดการเฮ็ดงานแล้วเนาะ ก็มากินก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟกันจ้า เย็นตาโฟ อร่อยอร่อยค่ะเจ้านี่ ขายถูกพร้อมนะคะ แซ่บๆ ค่ะ มามาจ้า มากินก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟกับยายหนูจ้า ยายก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ ช่องยายหนูจ๋าแชนแนลแล้วค่ะพี่น้องจ๋านะคะ เป็นกำลังแรงใจให้กันค่ะ ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ